Mitsubishi Lancer ปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่พัฒนาใหม่และฟีเจอร์ที่ทันสมัย Lancer เป็นชื่อที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนรักรถมาตลอด และตอนนี้ Mitsubishi ได้ refresh รุ่นนี้ให้ตอบโจทย์ความต้องการในยุคปัจจุบัน พร้อมยังคงจิตวิญญาณสปอร์ตเอาไว้ ภายนอก Lancer ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มีรูปลักษณ์ที่เฉียบคมดุดันมาพร้อมกระจังหน้าแบบกว้างไฟหน้าเลดทรงเรียวและฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายที่แข็งแรง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ลู่ลม ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ล้ำสมัยและกันชนหลังที่ดูแข็งแกร่งล้ออัลลอยมีขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วถึง สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความสปอร์ตให้เต็มที่ ขุมพลังของ Lancer ใหม่มีให้เลือก สอง ตัวเลือกเครื่องยนต์เทอร์โบ สิบห้า ลิตร สี่ สูบกำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร หรือเครื่องยนต์เทอร์โบ ยี่สิบ ลิตรกำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบความสนุกในการขับขี่ ก็มีตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีดระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นมาตรฐานแต่ก็มีรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการการยึดเกาะถนนที่เหนือกว่า ภายในห้องโดยสารของ Lancer สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานความสปอร์ตและความสะดวกสบายอย่างลงตัว แผงคอนโซลมีดีไซน์ทันสมัยใช้วัสดุคุณภาพสูงหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และระบบนำทางใช้งานง่ายกราฟิกคมชัดและตอบสนองไวชุดหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลบางส่วน แสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและสวยงาม เบาะนั่งของ Lancer ออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระและความสบาย เบาะหน้าเป็นแบบทรงสปอร์ตช่วยพยุงตัวขณะขับขี่ในแบบสปอร์ต เบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ วัสดุหุ้มเบาะมีทั้งผ้าพรีเมียมและหนังแท้ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา แท่นชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี หอลายจุดและชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงก็มีให้เลือกครบครัน ด้านความปลอดภัยมิตซูบิชิให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ Lancer ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูงเป็นมาตรฐาน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆและรีวิวเด็ดๆ